วินิซิอุส จูเนียร์โดนปล้นบัลลงดอร์จริงหรือไม่ ควันหลงหลังงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผู้ชนะปีนี้ได้แก่โรดี้ยอดแข้งของแมนซิตี้และดาวรุ่งแห่งปีตกเป็นของลามินยามาลแต่ทว่าดราม่าใหญ่หลังงานคือการชวดรางวัลอีกหนึ่งตัวเต็งอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ถึงขั้นกลายเป็นที่พูดถึงมากมายโดยเฉพาะการที่เรอัลมาดริดไม่ส่งคนในสโมสรมาร่วมงานแม้แต่คนเดียวในปีนี้เพราะแอบรู้ผลล่วงหน้าก่อนแล้วและไม่พอใจอย่างมากจากนั้นก็มีนักเตะดังมากมายออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นฟองริเบรี่ที่เคยพลาดรางวัลมาแล้วได้โพสต์ถึงบัลลงดอร์พร้อมกับอิโมจิหัวเราะอาเลนเซดอฟก็บอกว่าผมคิดว่ายูฟ่ากับเรอัลมาดริดน่าจะมีปัญหากันทำให้วินิซิอุสไม่เป็นผู้ชนะมันคือเรื่องของการเมืองชัดๆและก็มีนักเตะอีกมากมายไม่เห็นด้วยที่วินิซิอุสได้แค่ที่สองที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจเพื่อนมากมายด้านวินิซิอุสเองก็ได้โพสต์สั้นๆถึงงานนี้ว่าพวกเขายังไม่พร้อมแต่ผมก็จะทำให้ดีกว่าเดิมสิบเท่าถ้าผมต้องทำนะแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้วินิซิอุสโดนปล้นบัลลงดอร์จริงหรือไม่